เป็นหนึ่งอยากรู้ EP นี้ค่ะ เรามาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คุณขา ตอนนี้เราอยู่วัดพระธาตุค่ะ แต่วันนี้เดียนมีแขกรับเชิญคุณขา เป็นแขกรับเชิญที่รุ่นพ่อแล้วนะคะ คุณขา อายุมากแล้วซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ แต่วันนี้ค่ะ เราพาเข้ามาเขาเป็นคนรู้เรื่องราวดีๆ มากมายในจังหวัดนครจริงไหมคะ สวัสดีค่ะร่ำรวยคุณแม่ขาสวัสดีนะคะ ขอให้รวยค่ะ
มาได้จังหวะที่ดีมาก
สวัสดีนะคะ ฟังเสียงปั๊บจำได้เลย ขอให้รวยรวย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำ
โอเคร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ โอเคมา คุณสรจักรค่ะ
สวัสดีค่ะ
หรือเจ๊จักรของเรานั่นเองคุณขา
จะบอกว่า
สวัสดีค่ะได้เลยอ่ะ ได้ถ่ายรูปกันเลยมาโอเค
เห็นไหมบอกว่าอะไรเมาส์จะบอกว่าขอบคุณสำหรับคำแนะนำสรรพนาม
โอเคร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค
ซึ่งวันนี้เดียนใช้ได้เจ๊จักรค่ะคุณขาเจ๊จักรเนี่ยเธอเป็นผู้กว้างขวางนะคะ
พูดกว้างๆสวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ นี่คนนี้เลยค่ะคุณขา
<laughs> สวัสดี
คุณต้
ทักทายกันก่อน
องรับเขาไปอยู่ด้วยนะ
อุ๊ยอาจารย์
มาคอย ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรคะเจ๊
นครศรีธรรมราชค่ะ
เรามาตรงกับเทศกาลงาน
เดือน10
เดือน10นะคะนี่ไงเห็นไหม เดือน10ต้องมีชิงเปรต
ใช่
ทำไมอ่ะเจ๊
เพราะว่าเดือน10เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญของคนใต้
ค่ะ
นะชาวใต้เนี่ยต้องรู้เลยว่างานเดือน10เนี่ยเป็นงานที่มีความสำคัญที่สุด
เป็นงานที่เขาจะมีโอกาสได้รับเปรตส่งเปรตเนาะ
ใช่
ซึ่งเปรียบเสมือนการที่เหมือนกับว่าถ้าเป็นศาสตร์จีนก็เป็นเทศกาลคือรับบรรพบุรุษ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ของเทศกาลของคนใต้เนี่ยก็จะมีร้านเปรตมีการชิงเปรต
อ่า ร้านเปรตใช่ครับ
เอาก็จัดเป็นร้านไงเป็นร้านขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งไงมะ
ใช่แล้วก็เอาของไปวาง
แล้วของไปวางซึ่งเทศกาลเนี่ยต้องบอกว่างดงามคุณขาวันนี้เราอยู่ที่พระธาตุเนาะ
ใช่
พระธาตุใช่ไหมคะ
เจ้าถูกค่ะ
คุณตื่น เราอยู่พระธาตุนครศรีธรรมราชคุณขาใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะวัดพระธาตุ
วัดพระธาตุ
ค่ะ
แล้วตอนนี้วัดพระธาตุมีการจัดงานกันคุณขาดูสิมานครเนี่ยเจ๊อยากกินอะไร
โอ้โหนี่มานครก็ต้องอยากกินนี่แกงส้ม
อะไร แกงส้ม
แกงไตปลานี่ของนภาของนครนี่คนรสนะเธอ
แกงไตปลา ค่ะ เจ๊จำได้ไหมมีอยู่วันหนึ่งที่เรามานครแล้วดิฉันบอกว่าอยากกินแกงส้มทั้งหม้อเลยแล้วเขาบอกว่า
ไม่ขาย
ขาย
แล้วก็ตอบอีกว่าให้คนอื่นกินบ้างสิจะเหมาหมดหม้อทำไม
มาเดินในบริเวณงานกันก่อนคุณ ในงานเนี่ย
จับประกบอาจารย์ได้เลย
เจ๊ อันนี้คือข้าวเหนียวแดง กะละแม
กะละแม
นะคะแล้วก็อันนี้คืออะไร
กะละแม
อันนี้คือผู้ชาย
君の虜になってしまえばきっと。
กินได้ไหมคะ กินได้เห็นไหม <laughs> ฉันหิวพอดี เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะเธอ
ลากรอบ
ลากรอบ อร่อยไหม ของเธอสีอะไร
อะไร
อ้าวนี่มันมีหลายสี
บ้าดิสีไปถามอะไรเขาคุณขา น้องเขาก็ยิ้มหวานอยู่นะเธอ
เรารู้ว่าเขายังวัยรุ่นอยู่ก็เลยอยากรู้ว่าเขาสีอะไร
ใช่ ปุ๊กนะคะคุณขาปุ๊กนะคะเรายิ่งเดินมาเราจะเริ่มเจอหม้อไหกะละมังคุณขา มีหลายอย่างเลยนะคะมีขายอะไรคะ
มีหลายอย่าง
เจ๊ อ่ะให้เจ๊
น้ำอ้อยสดเธอ
เจ๊เอายังไงเจ๊
น่ากินมากเลยแล้วดูท่าพ่อค้าสิคะกำลังกวนนะ โอ้โห สดไหมคะพ่อค้า ไม่หมายถึงพ่อค้า
เลิศเลิศคุณขาเลิศเอ๊ะทำไมต้องมันต้องกรองอีกทีเหรอคะ อุ้ยเขาพิถีพิถันนะเจ๊
อยากดูตอนกำลังปั่นนะ อันนี้เราเป็นรายการแอลพ่อค้าใช่ไหมคะ
จริงเหรอ เหรอฮะนี่อุ้ยตายเขาต้องทำยังไงดูซิ
ดูบ้องพ่อค้าใช่ไหมน่ะ
เราเปลี่ยนเป็นท่อนได้ไหมไม่เอาบ้องได้ไหมเอาเปลี่ยนเป็นท่อนได้ไหมคุณขาอ่ะอุดหนุนเขาหน่อยเจ๊แล้วพ่อค้ายิ้มหวานขนาดนี้
นี่คุยกับเขาขนาดนี้แล้วไม่ซื้อของเขาบ้างเนี่ยเขาถือมีด
อุดหนุนเขาหน่อย อุดหนุนเขาหน่อยอุดหนุนเขาหน่อย
เธอเท่าไหร่นะ
เจ๊ 10 บาทครับ
10 บาท
10 บาท
เอาในนี้เขียนอ๋อ
ถ้าเป็นแก้วแก้วละ20
ถ้าเป็นขวดขวดละ10 บาทอาจารย์เอามา
งั้นเอาเป็นแก้วแก้วหนึ่ง
เอาเป็นแก้ว
เอา20 30ครับเอา20พอเดี๋ยวเบาหวานขึ้นตา คุณขาเราชมบรรยากาศตรงนี้ละเดี๋ยวเราแวะเข้าไปในวัดกันเป็นยังไงเจ๊ไปวัดกัน ในบริเวณวัดพระธาตุเมื่อเดินเข้ามาค่ะคุณขาฝั่งซ้ายมือนะคะจะมีวิหารพระนางเหมชาลา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะคุณขาใครมีโอกาสนะคะมาวัดพระธาตุคุณมากราบสักการะนะคะสาธุสาธุค่ะคุณขาตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวิหารพระแอดค่ะจริงๆเนี่ยชื่อเต็มหรือชื่อดั้งเดิมก็คือพระสังกัจจยนะหรือพระสังกัจจายนั่นเองแต่คนโบราณสมัยก่อนเรียกว่าพระแอดคุณขาคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาขอเรื่องราวการมีลูกนะคะ
ค่ะ แล้วก็สมหวังกันทุกรายค่ะ
สมหวังและพอสมหวังไม่เท่าไหร่เขาจะนำรูปเขาเนี่ยรูปลูกเนี่ยมาแปะไว้ตรงบริเวณด้านหลังแล้วก็จะมีไม้อะไรสักอย่างหนึ่งคุณขาเป็นเคล็ดลับ
อ่ะจะไปดูกัน
อยากรู้ไหมโอเคไปเลย
จะอยากดูว่าไม้อะไร
เดี๋ยวนี้เก่งนะตัดบท พิธีกรสาว
สาว
ตอนนี้ในวิหารในส่วนของพระแอดครับคุณขาหลายคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยตามตำนานของคนโบราณนะคะที่ดิฉันทราบมาเนี่ยหลายคนโดยส่วนใหญ่มาขอเรื่องลูกเรื่องสุขภาพต่างๆแล้วคุณขาเห็นภาพนี้ไหมคุณลองดูนะนี่ภาพน้องๆต่างๆเนี่ยที่เราเห็นในตู้เนี่ยฮะเป็นภาพที่ เขาขอแล้วก็สมความปรารถนาคุณขาการขอพรในครั้งเนี่ยหลายคนโดยส่วนใหญ่สิ้นหวังอะแต่อย่างน้อยมาเพื่อความสบายใจคุณขาใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ถ้าเราเห็นไหมก็น่าจะชื่นใจนะ
แล้วพอสมหวังแล้วก็ถ่ายรูปลูกๆที่เขาได้มา
แล้วก็มาขอบคุณในส่วนของพระองค์ท่านสำหรับใครหลายคนท่านผู้ชมขามาพระธาตุนครนะใครหลายคนมาตรงบริเวณพระแอกจะมีพี่เขานะคะคอยให้คำอธิบายหรือคำแนะนำที่ดีมากๆคุณขาหลายคนลองมาดูนะเช่นใครอยากจะมีลูกแล้วก็ไม่มีลูกสักทีนะคะหรือใครอยากจะขอเรื่องสุขภาพหรือใดๆก็ตามคุณมาหากจะมีพี่ที่น่ารักมาคอยอธิบายให้เราฟังว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรคุณขานะคะวันนี้เลิศมากเจ๊เป็นไงบ้าง
เลิศมากอิ่มเอิบ
ถูกไหม
เมื่อกี้ไปขอเรื่องสุขภาพเพราะว่าเราปวดหลังไงก็เลยมาขอ
เห็นไหมครับคุณขาเดี๋ยวเราดูกันนะคะหลังจากนี้จะบ่นหรือเปล่าปวดหลังไหมคุณขา
เราสมหวังค่ะ
แต่ปกติเดินก็โอยนั่งก็โอยแต่นี้ตั้งแต่ขอมารู้สึกแข็งแรงทำแล้ว
ทำแล้ว
ทำแล้วก็คือสี่ด้านตามที่พี่ว่า นะคะโอ้โห
อ๋องั้นเดี๋ยวกลับไปรูปใหม่อีกที
เจ๊กลับไปรูปก่อนเลยป่ะ
เดี๋ยวพี่จะแนะนำ
โอเค
โอ้เห็นไหมสุดยอดมาก
โอเคสาธุค่ะได้เลยครับพี่ได้เลย
อ้าว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้โปรดเมตตา ได้อิทธิปาฏิหาริย์ บันดาลปัดเป่า ให้โรคนั้นออกไปข้าพเจ้าจะใช้ไม้ต้นนี้
ตามร่างกาย
ลูบไล้ตามร่างกาย
เพื่อให้โรคทั้งหลาย
เพื่อให้โรคทั้งหลาย
ได้ออกไปจากร่างกาย
ได้ออกไปจากร่างกาย ของข้าพเจ้า
ภายในและภายนอก
ทั้งภายในและภายนอก
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และตลอดไป ตลอดกาลด้วยเธอ สาธุ
จากศีรษะลงไปด้านซ้าย แล้วก็ยกกลับขึ้นมา แล้วก็จาก แม่ปลาจากศีรษะลงไปด้านขวา แล้วก็ยกกลับขึ้นมาขึ้นมาจากด้านให้ลงมาด้านหน้าครับจากศีรษะลงไปด้านหน้าแล้วก็ยกกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับจากศีรษะลงไปด้านหลังครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง
ขวาหน้าหลัง
จะได้ตรงไหนที่ปวดมากเราก็ลูบตรงนั้น
ลูบเยอะๆนะ
ที่เอวที่ไหล่ที่ หลังที่เข่าที่ตรงไหนก็ตามตรงนั้นเราสามารถลูบได้หลายๆครั้งอันนี้เราลูบรอบตัวแล้วเมื่อกี้ซ้ายขวาหน้าหลังเสร็จแล้วก็นำมาค้ำยันให้เป็นสิริมงคลกับตัวของเราและครอบครัวนะครับ
คอยโรคหายโรคไหลปวดหลังได้หายไปหายไปหายไป
ชิดกันมันจะไม่ล้ม
อ๋อต้องชิดกัน
มันจะไม่ล้มแล้วจะเป็นพลังบวกนะฮะ
มั่นคงนะคะ
นั่นแหละ
สาธุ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  ขอบคุณค่ะคุณปี
เรามาไหว้พระกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มาไหว้พระกันดีกว่ามาเร็ว
อุ้ยตุ๊กตาน่ารักนี่ได้กระเป๋าโอ้อาจารย์นี่เรืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเรือไม่ได้นะความลับ ไม่บอก
ความลับสวรรค์เหรอคะ
<laughs> ไม่บอก
บอกไม่ดอกไม่บอกไม่ได้
คือ เรือเนี้ยฮะดิฉันไปเจองานโอท็อปพอเจรู้ชอบเดินนะมา
อืม ใช่
แล้วเป็นวิถีชาวบ้านที่เขาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่คุณลุงป้าทำเรือขึ้นมา
อืม
และเป็นเรือค้าขายคุณขาเลยเป็นพวงกุญแจไงนี่ไงเรือเนี่ยเป็นเรือค้าขายใช่ไหมคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีเรือมีแม่นางกวักมีน้องกุมารถูกไหมที่แขวนอยู่หน้าร้านอันนี้คือเป็นหนึ่งในเรือค้าขายที่พ่อค้าแม่ขายควรมี
อ๋อ อืม น่ารักนะ
อยากได้ละสิถ้าอยากได้นะเข้าไปช่องทางต่างๆของดิฉันค่ะคุณขาไม่ว่าจะเป็น
อยากได้
Facebook Instagram หรือ TikTok ต่างๆแล้วไป inbox นะ inbox หรือคอมเมนต์เลยว่าอยากได้นะคะ
ก็จะสมความปรารถนา
คุณ ก็จะสมความปรารถนาสิอันนี้ไม่ให้นะ
ขอตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปละไม่ได้ไม่ได้
เลยทำเลยทำเลยทำเลย inbox ตอนนี้เลย
สนใจปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านหรือธุรกิจ ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็นกับซินแสเป็นหนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อนี้เลย